สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Soul Land New World กันนะครับ ในคลิปนี้ในวันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรมบูชาเกลือในภาคที่ แปด นะครับ ซึ่งมีการอัปเดตของรางวัลตามยุคตามสมัยขึ้นมานะครับมาดูที่ตัวแสดงอธิษฐานเนาะของรางวัลส่วนมากก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะงั้นก็ไปพูดถึงละกันให้มันจบไปนะครับ เพราะวันนี้ติดโควิดมาสักหน่อยละเสียงไม่เหลือแล้วนะครับ <coughs> นะครับเอามาดูกัน ของที่เพิ่มเข้าใหม่ในตัวรางวัลหายากนะครับ ผมคือหินศิลาอัพการ์ดนะครับซึ่งก็มีโอกาสสุ่มได้นะครับ มันก็สุ่มนะไม่ได้ว่าเลือกนะครับ ผมก็อย่างต่ำๆก็ได้สีม่วงนะอย่างดีจะได้สีทองนะครับ ได้ถึงสิบชิ้นเลยนะครับ ก็อาจจะมีหลุดสีทองสักชิ้นสองชิ้นหรือไม่หลุดเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ปังๆในการเปิดตรงนี้นะครับ มาดูที่รางวัลมหากาพย์นะครับตัวออฟ ผู้ผิดตัวหินเทพนะครับ ผมคัดมาอยู่สองอันเลยเท่าที่ผมอ่านแล้วก็ความคิดส่วนตัวเลยก็คือทางด้านตัวถังห้าวแล้วก็เจตง นะครับซึ่งถังห้าวเนี่ยจะเป็นตัวที่ที่สุดเลยนะครับเพราะถังห้าวเนี่ยเมื่อโจมตีติดเหนือชั้นนะครับอัตราพลังเทพเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายจากพลังกดดันเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามวินะครับไม่บอก cooldown ด้วยนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเมื่อใช้ครบสามวินี้เนี่ยเมื่อตีติดเหนือชั้นใหม่ก็จะมา buff ตัวเองใหม่นะครับมันจะใช้ได้ all time เลยตั้งแต่การตีติดเหนือชั้นครั้งแรกยันครั้งสุดท้ายยันตอนไหนก็ช่างขอให้ติดเหนือชั้นขึ้นมามันก็จะทำการ buff ขึ้นมาเพิ่มนะครับ ส่วนทางด้านเจ๊ตงเราก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีกระดูกไอ้ผู้ผิด หลังเปิดกระดูกวิญญาณเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเทพ สามพัน หน่วยและเพิ่มความเสียหายเทพเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องยี่สิบวินะครับเพราะว่าอันนี้คือดีนะเพราะว่าช่วงเราเปิดกระดูกเนี่ยเราอาจจะเป็นก๊อตได้เลยนะเพราะมีการเพิ่มพลังโจมตีเทพ สามพัน เลยนะ และความเสียหายเทพขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่องยี่สิบวิเลยแน่นๆเลยนะครับส่วนใครที่คิดว่าตัวอื่นดีกว่านะครับก็ลองอ่านแล้วก็เลือกไปใช้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดผมเฉยๆซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปว่าอันนี้ดีสุดนะครับแต่ถ้าเกิดจากที่ดูตัดดูความความสามารถเนี่ยก็ถังข้าวเนี่ยดีสุดเลยเพราะว่ามันมีโจมตีเทพเนาะมีตัวอันนี้ด้วยที่มันใช้ได้บ่อยๆนะครับอันนี้ก็ดูแล้วมันน่าจะให้เป็นที่ smooth กว่านะครับ มาดูที่ร้านค้าแรกกันต่อเลยนะครับร้านค้าม้าน้ำนะตัวกล่องนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรางวัลนะฮะก็คือเพิ่มมันขึ้นมานั่นแหละนะครับมีการให้เลือกหินเทพด้วยนะครับซึ่งเราก็พูดไปเมื่อกี้นะว่าตัวไหนที่ผมคิดว่าดีก็คือสองตัวนี้นะครับโดยให้ที่สุดคือถังห้าวนะฮะอันนี้ใครเปิดถือเซลล์ก็จัดเอานะครับแต่บอกเลยว่าโคตรแพงนะฮะถ้าไม่รีบนะครับผมรอปลายเดือนนะครับปลายเดือนนี้วงล้อหรรษาเนาะเออเดี๋ยวมันมาแน่นอนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าบูชาเกลืออัพแล้วเดี๋ยวหรรษาก็จะมาตามนะครับผม อ่าทีนี้มาดูกันต่อนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยก็หลายๆอย่างจะลดราคาลงให้เราทำได้ง่ายขึ้นเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวหินแดงซิวหลัวนะครับหินชั่วร้ายอะไรพวกนี้เราก็สามารถซื้อไปทำตัวอุปกรณ์แดงได้นะครับผมหลักๆตัวอุปกรณ์แดงที่ดูแล้วมันหรูๆหน่อยก็จะเป็นทางด้านตัวหัวกับขานะครับผมรวมไปถึงเบลต์ด้วยนะครับคือน่าจะเป็นเข็มขัดนั่นแหละนะครับอ่าน่าจะเป็นแค่ส่วนนั้นเลยนะที่มองว่าดีๆหน่อยนะครับแต่การทำมันแต่ละอย่างก็แพงเนาะเพราะงั้นก็เอาแค่หัวกับขาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปทำส่วนอื่นเลยนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะมันมีอัปเดตมาเพิ่มนะกระดูกเมื่อวานมันเพิ่มขึ้นมาเนาะนะฮะเดี๋ยวดูนี่เพิ่มยัง เพิ่มแล้วนะครับ กระดูก ผีเสื้อไฟนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความสามารถที่ดีมากเลยกับคนที่เล่นพญาหงส์เผือกคีนะครับ หรือปิ้งไก่นั่นเองนะฮะ เพราะงั้นใครที่ยังไม่มีกระดูกชิ้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนนะนึกนึกในหัวก่อน กระดูก เอส เอส อาร์ กระดูกชิ้นที่สี่แล้วกันนะครับ ผมก็ให้ทำตรงนี้เลยนะ ถ้าใครเล่นหงส์นะครับ เล่นหงส์เป็นหลัก ให้ทำกระดูกนี้เลยนะ เก่งกว่าเยอะนะครับผม เพราะตอนที่เราเล่นหงส์เนี่ย เราจะมีชำนาญไฟอะไรขึ้นเวลาเราสู้พวกนี้ นะครับนะรวมไปถึงพวกตัดไฟพวกนี้ด้วยเนาะนะครับผมงั้นใช้กระดูกนี้เนี่ยจะเหมาะสมที่สุด รวมไปถึงพาสซีฟแล้วก็อะไรพวกนี้มันก็ดีนะครับผมยิ่งกระดูกใหม่ๆยิ่งโกงเนาะยิ่งยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปกติอยู่แล้ว นะครับผมนะอันนี้ก็สามารถไปขุดกระดูกไฟได้เลยนะครับ ที่แนะนำไป ที่มันมีของใหม่อันหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาก่อน เอ่อสามร้อยนะหายไปไหนของมันนะเอานี่เอาไม่ใช่ อ๋อนี่นี่นี่นะครับผมตัวนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะได้ความเถื่อนเพิ่มนะครับสามร้อยตัวหอยมุกตัวไข่มุกเนี่ยเราสามารถนำมาซื้อตัวหินเทพได้นะครับนะก็อาจจะซื้อในสิ่งที่คุณคิดว่าดีก็ได้หรือซื้อตามที่ผมแนะนำก็ได้นะครับแต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะว่าผมแนะนำไปเนี่ยตามที่ผมคิดว่ามันดีเท่านั้นเองนะครับที่เหลือคุณต้องไปพิจารณาต่อนะว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับของแรกนะครับคือมันแต้มไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับเติมห้าดอลใช่ปะเติมห้าดอลกองทุนเนี่ยน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบไข่มุกเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะเออหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนี่แหละนะครับจะไม่ต้องเติมเพิ่มนิดหน่อยอาจจะขึ้นไปแบบสองร้อย สองร้อยห้าสิบอะไรก็ว่าไปนะครับนะมันก็ไม่เยอะมากก็พิจารณาเอาเนาะว่าจะเอาอะไรนะครับผม เรามาดูที่กระดูกผีเสื้อไฟนะครับนะอันแรกมันก็คือทำ damage ต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับทุกๆวินาทีจะสร้าง damage เป็นตัดไฟ หนึ่งพันสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ในขั้นแรกนะครับผมสิบวิก็ หมื่นสี่ อ่า หมื่นสี่ร้อย นะครับผมมันโคตรดีเลยนะครับนี่แรงมากนะครับแรงโคตรเลยในขั้นที่หนึ่งนะครับยิ่งปีกหลังๆที่มาใหม่นะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันต่อมาเลยครับผมเมื่อเข้าสู่สถานะกระดูกวิญญาณภายนอกนะครับ เมื่อศัตรูถูกพายุปีกไฟโจมตีห้าวิถัดไปเนี่ยอาจจะทำการแปะสถานะติดขังกักขังให้กับศัตรูนะครับ เมื่อติดสถานะกักขังเนี่ยจะโดนโจมตีด้วยตัดไฟแปดร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องห้าครั้งนะครับผมนะแล้วก็ใครที่ติดกักขังเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้สองวินาทีนะครับตัวนี้ก็ผมว่ามันใช้ใน พี วี พี ได้ด้วยนะครับ ต่อมาเลยก็คือตัวโจมตีปกตินะครับบอกเลยว่ากระดูกไฟเนี่ยนะครับการโจมตีปกติเนี่ยให้ damage ที่สูงโคตรเลยนะครับเทียบเท่ากับพวกกระดูกผีเสื้ออันเก่าประมาณเวลร้อยถึงร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบขึ้นเลยนะครับประมาณนั้นเลยนะดูดิ พันสอง พันหก อะไรพวกเนี้ยนะครับบอกเลยว่าแรงโคตรเลยสำหรับปีกใหม่ๆนะครับยิ่งปีกใหม่ยิ่งแรงอันนี้ปกติอยู่แล้วเนาะนะครับอันนี้คือแบบสุดๆไปเลยนะครับส่วนตัวตัดที่มันให้มานะก็คือตัวตัดค่าฟันนะครับอันนี้ก็ดีนะครับผมตัดค่าฟันก็ เมื่อศัตรูเนี่ยเลือดต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ damage แรงขึ้นนะครับเข้าใจประมาณนั้นก็พอนะครับส่วนคำที่ทำสายเลือดเกี่ยวกับพวกหน้าเสือพวกข้างเนี่ยไอสายเลือดสัตว์วิญญาณนะครับผมสังเกตเนาะนะครับผมอย่างกระดูกนี้ก็จะเป็นหน้าเสือเนาะอันนี้เป็นอ่าฟ้าฟ้านะครับอันนี้หน้าเสือนะอันนี้ฟ้าฟ้าเนาะนะครับใครทำหน้าเสือเยอะๆนะครับผมการบวก status บวกอะไรมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะก็จะดูนะอันนี้มีหน้าเสือมากนะครับเกมนี้ไวไวหน้าเสือมากเลยนะครับหน้าเสือเพียบเลยนะครับในกระดูก เอส อาร์ เนาะ นะครับผมเพราะงั้นก็ใครที่ยังไม่ทำกระดูกนะครับแนะนำก็ตัวนี้เลยนะครับผมอ่ายิ่งเล่นหงไฟยิ่งเกิดนะครับแรงมากนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ตัวหินเทพกันที่หนึ่งนะครับนะหินเทพวันนี้แจกมาเยอะมากนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการใส่ลงไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับใส่ลงไปตัวไหนมันเพิ่มดาวได้ก็เพิ่มไปนะครับ ตัวเกรดสีฟ้าสามดาวเนี่ย status จะน้อยกว่าตัวสีม่วงหนึ่งดาวนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครมีสีม่วงหนึ่งดาวก็จับได้เข้าไปแทนตัวสามดาวสีฟ้านะครับหากมีก็ จับสามดาวนี้ยัดๆกันเข้าไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่านะพยายามเอาตัวที่คำว่ามีฝังเยอะๆเนี่ยคำว่าฝังก็คือเรามีการ์ดชิ้นเนี่ยมีกี่ใบนะครับผมนะยิ่งเน้นใบเยอะๆก็พอนะครับไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะมันก็เน้นตัวไหนที่มันเยอะๆก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับตอนนี้เข้าใจประมาณนี้นะครับผมก็ดูจากผมนะผมใส่ฝังห้าฝังห้าหมดเลยนะครับแล้วก็ยัดหินเข้าไป ตามที่มีนะครับพวกการ์ด ultimate เนี่ยมันก็จะใส่ตัวหายากได้นะครับผมก็คือเกรดแดงเนาะพวกตัว อี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะใส่ได้แค่ธรรมดานะครับนะก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมันก็ครบไปแหละไอ้พวกที่เห็นเนี่ยนะครับเราค่อยไปเปลี่ยนเอาทีหลังก็ได้สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับผมนะไม่ต้องซีเรียสนะครับผมว่ามันจะ หายไปอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะงั้นไม่ต้องซีเรียสทำแล้วก็ใส่เอาเพิ่มตัดไว้ก่อนนะครับพวกนี้ก็พลังแบบว่าลูกโป่งจัดเลยนะครับโตขึ้นโตขึ้นนะครับแต่ damage ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวหินเทพนะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวทางด้าน ตัวกิจกรรม บูชาเกลือในภาคที่แปดนะครับผมก็ไปเรียนเสียงแล้วนะครับมาแนะนำของนิดหน่อยให้กับผู้เล่นนิดหนึ่งนะครับผมก็ หวังทุกคนโชคดีในการเปิดกาชานะครับรอบนี้ก็มีของที่เพิ่มขึ้นมาเนาะสิ้นเดือนนี้ก็วงล้อก็มีการอัพของขึ้นมาประมาณนี้เหมือนกันนะครับพวกหินเทพหินอะไรเนี่ยก็จะมามีบทบาทสำคัญในเรื่องของ damage นะครับใครที่เล่นไปจะรู้เลยนะว่าพวก status เทพ damage โจมตีเทพพวกนี้เนี่ยทำให้เราตีแรงขึ้นแบบโคตรๆเลยนะครับ damage ขึ้นสูงเร็วกว่าที่เราทำจากพวกตัดปกติอีกนะครับมันก็อ่ะขอให้ปังๆในกิจกรรมนี้นะผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ